ผมก็ว่าไซโลแล้วครับ หำเปียกก็ยอม สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูทุกคนครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกนะครับ มื้อนี้คือเก่าครับเรามาเข้าหมายยิงปลา <laughs> ซ้ำเมื่อวานนี้นะครับก็ได้หลายตัวอยู่ โอ้ม่วนดีนะครับก็พอได้กินได้ขายได้แบ่งปันญาติพี่น้องนะครับก็ถ้าเฮาบ่มาคนอื่นเขาก็มาเอาคือเก่านะครับเฮาก็ มาลองเบิ่งอีกก่อนนะครับ เพราะว่ามันยังมีตัวอยู่เผื่อได้ยิงเนาะพี่น้องก็มั่วคือเก่าเลยครับ ยิงถูกคือฟลุก ปืนก็บ่รู้เท่าใดนะครับ กระดาษความจักอันยังบ่รู้เบิดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเข้าหมายลุยกันเลย ไปพี่น้องหวังว่าสิได้เลยครับมื้อนี้นะครับ เอาใจช่วยไปนำกัน ลุ้นไปพร้อมกัน ไป มื้อนี้ปลาบ่ลอยพี่น้อง อยู่มาบักโดน เพิ่งได้ยิงตัวแรกนี่ครับ เพิ่งได้เนี่ย งึดหลาย ตายเลย แต้มแรกเด้อครับเนี่ย เนาะ นี่อยู่มาผมว่ามันสองชั่วโมงแล้วนะ <laughs> เพิ่งได้นะครับปลาบอกค่อยลอยเลยครับ ไป สัตว์ไปแล้วครับ กลัวมันลงบ่ได้กดกล้อง ตัวน้อยๆเลยพี่น้อง อืมเสียนปลา เสียนปืน มื้อนี้บ่เห็นตัวใหญ่เลยปลาบ่ค่อยลอยเลยครับ แปลกคือกันครับ นี่ ได้แต่ไส้ทอด พอได้ทอดอยู่ สองตัว <laughs> เพิ่งได้สองตัว ตีกระแตเวียนเลยครับ อุ้ยในกล้องถ่ายได้ปะ สาวก่อน เดี๋ยวพัน บักไก่ เสียนปลาน้อยเฮาพี่น้อง อู้เข้ากลางลำเลยวะ ตีกระแตเวียนจักจัก เต็มสาม อุ้ย ติดอะไรพี่น้อง ไกลปานนั้นก็ฟุกถึก ตีกระแตเวียนมาแล้ว ฮัดสิหลุดแล้วบ่เนี่ย พันพัน พันดี ฮะบ่หลุดหรอกครับ เข้าเกมเลย ตัวที่สี่ ยกปืนใส่ลงลวดไหมพี่น้อง มันบ่สวยงามเลย จุดนี้มีแต่ไกลๆนี่ครับ ฟุก ฟุกทั้งนั้นนะครับ ยิงสองตัวนี่ฟุกถือกเสยไหม ปลาบ่ค่อยลอยครับ ตามตรงเลยครับ เมื่ออาการเป็นแบบใดวะ เมื่อวานนี้ลอยดีขนาด เตรียมหาครับ เตรียมหาได้แต่ตัวน้อยๆ โอ้ ปลาบ่ค่อยลอยเลย อย่านะ เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุดพี่น้อง ไซส์ใหญ่แล้ว พันไปแล้ว พันไปแล้ว ผมว่าเราลงเอาดีกว่าครับ <laughs> เดี๋ยวบ่ได้พี่น้อง ห้ามเติบอยู่ เปียกเปียกหำเปียก เปียกกระยอมครับ ตัวหามอยู่ไหม ยังอยู่บ่ล่ะ หนักๆอยู่ เดี๋ยวนะ ปล่อยเชือกลงไปนี่เนาะ ไปพี่น้องลงไปเอาปลากันไม่รู้ว่าปลายังอยู่บ่เด้อพี่น้อง มันคือ นิ่งแท้ มันหลุดไปแล้วดิ ยังอยู่ยังอยู่ เดี๋ยวครับ เสร็จละ โอ้ ไม่มีหลุด แต่มันพัน น่าจะไซโลเนาะพี่น้อง ผมก็ว่าไซโลแล้วครับ แก้ว <laughs> หำเปียก หำเปียกก็ยอม ไซโลครับ เต็มๆเลยเดี๋ยวไปเบิ่งกันข้างบน ย่านปลาหลุด หำเปียกก็ยอม โอเคพี่น้องเราก็ได้ไซโลมา หนึ่งตัว นี่ครับ <laughs> เข้ากลางเลย บ่พลาดแบบนี้บ่มีหลุด แต่เราก็ต้องลงหำเปียกครับเพราะว่าเราย่านมันหลุดนะครับ โอเคพี่น้อง สวยงาม ย่อยย่อยย่อย อู้ แก้วไปครับห้าหกตัวแล้ว <laughs> ปลาบอกค่อยลอยนะครับมื้อนี้นะครับแปลกเดี๋ยวขึ้นต้นนี้แหละเผื่อมันมีตัวใหญ่มันล่องมาอีกแล้วพี่น้องเดี๋ยวเรานั่งดูกันต่อไปเพราะงั้นก็ย้ายไปเรื่อยๆถ้าแดดร้อนๆคักๆเราก็ฉีกกลับบ้านครับ แก้ว ไซส์ใหญ่นี่ปลารวมด้วยครับเนี่ยก็ได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง นี่นะครับ ก็ได้ตัวน้อยอีก ห้าหกตัว สี่ห้าตัวก็รวมหกตัวเดี๋ยวให้แม่บ้านมาเอาไปนะครับ ได้ตัวนี้ก็คุ้มเลยครับวันนี้นะครับเนี่ยตัวใหญ่นี่ก็คุ้มเนาะ ถือว่าคุ้มเลยพี่น้องบ่คุ้มมันจะว่าจังไดแล้วเนาะ ไซโลเนาะ แลกกัดตาดเลยน่าจะเป็น ปลา ตัวผู้หรือตัวเมียก็ไม่รู้ <laughs> ไปเดี๋ยวให้แม่บ้านมาเอานะครับผมก็จะนั่งดูอีกจังหน่อย เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วนะครับมันใกล้เที่ยงแล้วยอมรับว่ามาแต่เช้าเลยครับมื้อนี้นะครับมาแปดโมง ปลาไม่ลอย เซ็งจัดเลยไปครับ อ้าว ฟุกถือเสยครับพี่น้อง แต่สิได้บ่ มันหลุดไปแล้วจิ บ่หลุดครับ โอ้ ยิงบาดใดฟุกบาดนั้นครับ ตัวน้อยก็ยิงผูกฟึกนะ บักไก่นะหลุดคักๆเดี๋ยวพี่น้องเฝ้าขึ้นก่อน เฮ้ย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 อย่าพัน อีกหนึ่งแต้มน้อยๆทอดกำลังแซ่บนะครับรุ่นนี้ครับ ไป ลิ้นแห้งได้เลยพี่น้อง เห็นแต่เงาลางๆอยู่ใต้น้ำเลย อีกหนึ่งแต้มของเราอย่าหลุดเด้อ บ่หลุดบ่โอ้บ่หลุดครับ เข้าท้องเข้าท้อง รุ่นนี้ประมาณ สี่ขีดพี่น้อง สามสี่ขีด โอเค อีก หนึ่งแต้มงามๆเนาะ <laughs> ป่าบ่ค่อยลอยครับเห็นแต่เงามันนำรวดนะครับ <sighs> ไป ไปพี่น้องกลับบ้านกันดีกว่านะครับก็ได้พอได้ปนนะครับมื้อนี้นะครับบ่หมานปานใด <laughs> ปลามันบ่ลอยวะขนาดว่ารีบมาด้วยนะครับแก มือปืนเขาก็มากันหลายคนนะครับมาแต่เช้าเลยนะครับ ก็บ่ค่อยมีไผได้นะครับปลามันก็น่าจะรู้นะครับ มันก็เลยไม่ลอย <laughs> เราก็ได้ตามที่เห็นนี่ครับที่ได้ขึ้นไว้นี่ครับ ก็ได้ตัวละโลอยู่เนาะตัวใหญ่น่าจะเป็นโลแหละครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับ มื้อหลังพบกันใหม่สิไปหาอะไรสิมายิงปลาอีกบ่หรือจะไปหาผึ้งตีผึ้งไปลุ้นกันนะครับคลิปหน้าลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ